สวย
สวย มาแล้วพี่น้องไปแล้ว เพิ่นเว้าใส่ข่อย เอามายังอีกวะนี่ เออ นั่งขาข่อย เอาพี่น้องเพิ่นเว้า เอาให้เพิ่นเฮ็ดไปเลยพี่น้อง เอาเฮ็ดไป เพิ่นเว้าใส่ข่อยพี่น้อง เพิ่นว่า ทำงานน่ะเหมือนคนป่วยเพิ่นว่า พอกินข้าวยังกับนักชกมวยว่าซั่นพี่น้อง การที่เว้าใส่ข่อยแบบนี้ข่อยก็สิว่า ก็แล้วแต่เจ้าเนาะ เจ้าบ่มักเนาะ ข่อยก็เฮ็ดของข่อยไป ข่อยก็ตั้งใจเฮ็ดเพื่อครอบครัวข่อย เฮ็ดเพื่อเฮือนข่อย ความสะอาด ตัดยุงตัดหญ้ายามมื้อเช้า หรือข่อยเฮ็ดหยังคันมันบ่คือขัดตาเจ้า ข่อยก็ขอโทษแล้วกัน คันเจ้าก็ต้องมองด้วยแง่บวก อย่ามองด้วยแง่ลบ คันเว้าขึ้นว่าข่อยเฮ็ดงานคือจั่งชกมวย โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง ก่อนนอนคุยกัน เพิ่งอาบน้ำเสร็จพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็มานั่งคุยกันก่อนนอนพี่น้อง นั่งเฝ้าน้องมนต์กินหมูกระทะ กินหมูกระทะอิ่มแล้วก็ แม่กับลูกก็พากันอาบน้ำเข้านอนแล้ว เจ้าบ่รู้ว่าแม่มันอาบหรือยัง <laughs> พากันเข้าไปในห้อง เห็นได้ยินเสียงแก๊กๆอยู่ก็สิอาบน้ำให้ลูกเพิ่นนะ แต่แม่เพิ่นอาจสิอาบก่อนนอนก็อาจเป็นได้เนาะ แต่มาคุยกันก่อนพี่น้อง บ่เวียดการ กินก็บ่ได้กินหลายปานใดดอก เพราะว่าเจ็บขาพี่น้อง เลย เอ้า ผมมาได้อีก ได้ยินเสียงน้ำเมื่อกี้นึกว่านอนไปแล้ว ฮะ อะไร เอา พ่อไม่ได้นุ่งเสื้อ
แมว
แมว ได้ยินเสียงพ่อเฮ็ดคลิปแล้วก็ออกมาโลดพี่น้อง มากวนเฮา แม่แน่ เอาพี่น้อง วันนี้แม่เพิ่นมาเอาแล้ว แม่เพิ่นนำมาเอาของเมียแล้ว มากวนพ่อพี่น้อง เสียงพัดลมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิเว้ากันก่อนนอนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสิเข้า 2 ทุ่มแล้วมั้ง ข้อยก็เห็นคอมเมนต์นี่ก็ เพิ่นก็จักเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เนาะ เพิ่นก็เคยพิมพ์มาแล้วถามแต่สมัยข้อยเจ็บขาใหม่ๆ เพิ่นก็บอกว่าเป็นเกาทิพย์บ่ ปัจจุบันนี่ก็ยังมีคนถาม มีคนสงสัยว่าเกาทิพย์หรือเกาบ่ทิพย์ ข้อยก็สิเว้า ข้อยก็บ่สามารถให้คนเชื่อได้หรือบ่เชื่อได้เนาะ ข้อยก็เว้าได้คำเดียวว่า จากข้อยปรึกษาคุณหมอเพิ่นก็ว่า เออ มีเป็นเกา แต่ว่ายังคันได้เป็นแบบว่ารุนแรงคัก กะเป็นเกาหั่นล่ะ เพราะว่าจากเพิ่นตรวจให้ข้อย ข้อยมีฮอดใบตรวจพู้นเด้ตอนนั้น แต่ว่าข้อยก็เอามาโชว์บ่ได้เนาะ เป็นของคุณหมอ มันเป็นของราชการ ข้อยก็บ่สามารถที่เอามาโชว์เอามาหยังได้เนาะ ข้อยสิตั๋วไปเฮ็ดอิหยังล่ะพี่น้อง ข้อยก็ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลมา ตอนนั้นเพิ่นก็ บอกข่อยว่าการกินการหยังมันก็แนะนำ ตอนนั้นข่อยอยากได้ใบรับรองแพทย์เนาะ ตอนข่อยไปตรวจนะ ซึ่งข่อยต้องการใบรับรองแพทย์นำ ซึ่งข่อยจะเอาใบรับรองแพทย์ไปเฮ็ดธุระข่อยตอนนั้นน่ะ ข่อยก็เลยไปหาหมอ ไปปรึกษาเพิ่น ไปถามเพิ่น เพิ่นก็ว่า เออ เริ่มจะเป็นเกาต์ เพิ่นก็เลยบอกว่ากินนั่นกินนี่ได้ไม่ได้ ข่อยก็เชื่อความเพิ่น แต่ว่าไม่ได้ห้ามไม่ให้กิน เพิ่นบอก แต่ว่าถ้ากินอะไรแล้วผิด อย่างเป็ด ไก่ กุ้ง อาหารทะเล หอย อิหยังซี้ ถ้ารู้สึกว่ากินผิดแล้วก็หยุดกิน ผัก ยอดผัก ยอดกระถิน ยอดชะอม ยอดหยังก็ ยอดผักบุ้งอิหยังซี้ล่ะ แต่ก็กินแล้วรู้สึกว่าเจ็บปวดก็หยุดกิน แต่ว่าโรคเกาต์มันมีหลายแบบ เพิ่นบอก บางคนก็เป็นตามนิ้วมือ เป็นตามข้อขา แต่ของบ่าวเพชรมันเป็นอยู่หม่องนิ้วโป้เนี่ย สมมติว่าอันนี้เป็นนิ้วโป้ตีนเนาะ <laughs> เอา ข่อยบ่เอานิ้วโป้ตีน เอานิ้วมือเนาะ แล้วของข่อยมันสิมาอยู่ข้างๆ นี่ของข่อย มันสิปวด คันมันก็สิแบบว่าเป็นหายๆ ที่พี่น้องเห็นว่าบางทีข่อยก็กินหยังได้นี่ บางทีมันก็เซาเด้ โรคอันนี้มันสิบ่หายขาด แต่ว่ามันสิแบบ สมมติว่า 2-3 เดือนมันกลับมาเทื่อหนึ่ง แบบว่าข่อยกิน สมมติว่าข่อยกินเป็ดกับน้องมนต์จังซี้ ก็รู้สึกว่าข่อยปวด แล้วข่อยสิมาเบิ่งอาการ คือคุณหมอบอกว่าให้สังเกตดูที่นิ้วโป้ ถ้าเคยเป็นนะ มันจะบวมแล้วก็เป็นสีชมพู พอดีข่อยก็สั่งยามาไว้ ข่อยก็ถืกยาตัวนี้อยู่ ถ้าข่อยรู้สึกปวดข่อยก็ทายาตัวนั้น แล้วก็หยุดกินอาหารที่ข่อยผิด ประมาณ 2-3 มื้อมันก็สิหาย หรือว่าอาทิตย์หนึ่งไป สูงสุดก็ครึ่งเดือน ถ้ามันกลับมาเทื่อหนึ่งนะ ตีไปโลดครึ่งเดือน 10 วัน 15 วัน ข่อยก็สิหาย แล้วข่อยก็กินหยังได้ตามปกติเลยนี่พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นข่อยกินได้ แล้วก็ไปอีกประมาณ 3 4 5 เดือน มันก็สิกลับมาอีกเทื่อหนึ่งจังซี้เด้ มันสิบ่หายขาด ลางเทื่อข่อยก็เป็นส้นน่อง ซึ่งข่อยเข้าใจผิดว่าตอนนั้นบังเอิญพอดีข่อยก็ล้มหลุมแดงน้อย แล้วข่อยก็เลยเจ็บขา แต่ว่าคันล้มหลุมแดงน้อยมันก็น่าสิพอเซาแล้วนะ เบิ่งไปเรื่อย เบิ่งไปเรื่อย เฮ้ย มันบ่แม่น ตัวนี้มันมานิ้วโป้อีกแล้ว มาปวดอีกแล้ว แสดงว่าเกาต์ แล้วพี่น้องว่าข้อยเป็นเกาต์ทิพย์บ่เกาต์ทิพย์ ข้อยก็บอกแล้วว่าข้อยก็เป็นโรคเกาต์นะพี่น้อง ข้อยสิตั๋วพี่น้องเพื่ออิหยัง ข้อยยังว่า ตั๋วเราได้ประโยชน์อะไรเนาะ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เป็นห่วง ที่เขามาบอกว่าเพชรต่างๆ นานาแล้วว่า อย่ากินอันนั้นอันนี้ อย่ากินโน่นนี่นั่น แต่ว่าคันแม่นข่อยหายปวด ข่อยก็กิน คันข่อยอยากได้ข่อยก็กิน คันข่อยหายปวดพี่น้อง คันข่อย แต่ว่าที่ว่าข่อยหายขาดบ่ ข่อยก็บอกบ่ได้ มันก็บ่แม่นโรคหายขาดเนาะ แล้วสิไปให้ข่อยเอาใบมายืนยันสิไปให้ข่อยเฮ็ดโน่นนี่นั่นอ่ะ เขาก็บอกว่าข่อยเป็นแล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็บ่เฮ็ดแล้วล่ะเอาเอกสารเอาหยังมาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่เป็นผลดีกับเฮาสิโชว์เฮ็ดหยัง เพิ่นบ่เชื่อ บ่ให้ตายเพิ่นก็บ่เชื่อดอกโชว์บ่โชว์บ่มีปัญหาเอาเป็นว่าข่อยบอกว่าข่อยก็เป็นโรคเกาต์แต่เพิ่นสิบ่เชื่อก็เรื่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ผู้เพิ่นดีๆ เพิ่นเข้าใจเพิ่นเบิ่งเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นบอกมาข่อยขอบคุณหลายๆสำหรับอัน FC ตัวยงหรือว่าอิหยังอยากเว้าใส่อะนะเขาบอกว่าเขาเป็นโรคเกาต์เพิ่นว่าเขาเป็นโรคเกาทิพย์เนาะ <coughs> มันก็เว้าบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเขาเป็นทิพย์บ่ทิพย์ก็แล้วนะเพิ่นซะเนาะ นะพี่น้องเอาอีกแล้ว บอกมากับแม่วันนี้แล้ว อันนี้มาเปิดกวนพ่อได้บัดนี้ เออ เอาละพ่อกำลังทำคลิปอยู่นะ พี่น้องอันนี้ก็คอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะขอโทษนะเด้อพี่น้องคนน้อยก็จะมาเปิดนี่ยังแก๊สจูแวดแก๊สจูแวดอยู่นี่แหละพี่น้อง ขอโทษได้หลายเฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยังลูกเอายางไก่กล้องมาได้บัดนี้เฮ็ดหยัง เอ้ยโชว์ท่าปากเอาโชว์ท่าปากพี่น้องเอา เอา โชว์ท่าปากคนน่ะสวยจังเลย หักแต่เลยพี่น้องไอ้เพิ่นได้ของแม่ สวยจังเลยคนน่ะ บ่เวกสิเว้าอันนี้ไปนำเด้ออีกอันหนึงคอมเมนต์สุดท้ายเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้องซื้อโปรไฟล์เพิ่นก็ใส่ชื่อว่า สุสานสีเหลือง มลพิษเพิ่นเนี่ย <laughs> มลพิษมันน่ะ สุสานสีเหลืองว่าซั่นว่าเพิ่นเว้าใส่เงียนบ่ข่อยพี่น้องโปรไฟล์เพิ่นก็ได้เพิ่นก็คือสิแม่น FC ตัวยงนั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มักผู้ข่อยนั่นล่ะ เพิ่นก็อยากเว้าใส่ผู้ข่อยอะนะพี่น้อง
สวย
สวย เด็กน้อยพี่น้อง เขาอยากเล่นกับปล่อยเขาเล่น สวยจังเลย พี่น้องพวกเราเป็นสาวแล้วแย่งไปแย่งว่า เพื่อนเพื่อน <laughs> ไม่พอแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ สวยจังเลยสวยจังเลย เอาพี่น้องเอาเอ๊ะเนี่ยเจ้าเวทเจ้าเวทงัดยุงมัน นั่นน่ะจุดกัดยุงมันกัดยุงมันหักกันเลยพี่น้องเลย ยังมันอยากถ่าย เพื่อนพี่น้อง จิกทั้งนั่นจิกทั้งนี่ เพิ่นก็ว่าสุสานมาเอาพี่น้องไปแล้ว เพิ่นเว้าใส่ข่อย เอามายังอีกวะนี่ เออ นั่งขาข่อย เอาพี่น้อง เพิ่นเว้า เอาให้เพิ่นเฮ็ดไปเด้อพี่น้อง เอาเฮ็ดไป เพิ่นเว้าใส่ข่อยพี่น้อง เพิ่นว่า ทำงานน่ะเหมือนคนป่วย เพิ่นว่า พอกินข้าวยังกับนักชกมวย ว่าซั่นพี่น้อง การที่เว้าใส่ข่อยแบบนี้ ข่อยก็สิว่า ก็แล้วแต่เจ้าเนาะ เจ้าบ่มักเนาะ ข่อยก็เฮ็ดของข่อยไป ข่อยก็ตั้งใจเฮ็ดเพื่อครอบครัวข่อย เฮ็ดเพื่อเฮือนข่อย ความสะอาด ตัดยุงตัดหญ้ายามมื้อเช้า หรือว่าเฮ็ดหยังคันมันบ่คือขัดตาเจ้า ข่อยก็ขอโทษแล้วกัน คันเจ้าก็ต้องมองด้วยแง่บวก อย่ามองด้วยแง่ลบ คันเว้าขึ้นว่าข่อยเฮ็ดงานคือจั่งชกมวย โอ้ บ่แม่น เฮ็ดงานคือจั่งคนป่วย เพิ่นว่า แต่กินข้าวปานคนชกมวย ว่าซั่นพี่น้อง เอา แล้วแต่เจ้าสิเว้าไป แล้วคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คนลูกสาวข่อยเป็นคนกวนนะพี่น้อง เอ้ย สวยจังเลยพี่น้อง ย่องเพิ่นนะเด้อพี่น้อง เอ้ย ว่าได้ เป็นสาวแล้วพี่น้อง ความคิดนะ ความคิดจะเป็นสาวแล้วคนน่ะ จะเอ๋ ไหนนะ เว้ย งั้นแน่ อัน โอ้ย